สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนิน อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ วันเสาร์ครับ ช่วงเย็นๆมาพามาชมบรรยากาศที่สวนทุเรียน เล็กๆบ้านเนินครับ มาแล้วครับ มืดมาแล้วครับทางทิศตะวันออกนะครับ ทางทิศเหนือ ทางทิศใต้ มืดมาแล้วครับ นะครับ คือหมอนทองครับ หมอนทองจะครบ4 ปีเดือน สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับต้นนี้ อันนี้ก็คือกบชายน้ำ กบชายน้ำ2 ปีกว่าเกือบ3 ปีแล้วครับ ซื้อมาต้นเล็กนิดเดียวครับ200 บาท บรรยากาศครับ ช่วงนี้หญ้าก็จะรกนะครับเพราะว่า ฝนตกบ่อยนะครับตัดไม่ไหวดูมืดมาแล้วครับลมมาด้วย เขาบอกว่าจะเป็นลมพายุฤดูร้อนอะไรเนี่ย น่ากลัวครับ ดูแล้วต้นเรียนต้นใหญ่ผมรับลมเต็มๆด้วย เพียงอย่ามีลมเลย แค่นี้ก็ไม่พอให้ลูกค้าแล้วครับ ลูกค้าไม่พอนะครับ รุ่นแรกมีแค่10 กว่าลูกเองครับรุ่น2ก็เหลือ10 กว่าลูก เมื่อวานนี้ก็ร่วงนะครับ2 ลูก3 ลูก ชุดที่2ครับเพราะว่า ชุดแรกเขาสลัดทิ้งนะครับ โอ้ยมืดมาน่ากลัวครับดูดำปื้อเลยครับ จะมีลมมาต่างหาก น่ากลัวครับ ดูว่า วันที่13นะครับ13เดือนหน้าที่จะถึงเนี่ยครับพฤษภาคมเนี่ยครับ ก็จะได้ตัดแล้วนะครับสำหรับรุ่นแรก เห็นอย่างนี้มีเจ้าของหมดแล้วครับมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ข้างบนนี่เขียนชื่อไม่ ได้เขียนชื่อครับเขียนชื่อแต่ข้างด้านล่างครับ เนี่ยจัดครับ อันนี้คือน้ำแข็งซิ่งครับน้ำแข็งซิ่ง นั่นบนนั้นครัวละวัน อันนี้คุณน้องครับ อันนี้รุ่นแรกครับ ปิงก็เริ่ม ปิงเริ่มบวมแล้วนะครับเริ่มหนาแล้วครับ ค่ายแก่เต็มที่แล้วครับ อายุ100 วันแล้วครับ นะครับ100 วัน100 วันถ้ามัน เอาณขณะนี้ก็ถือว่า แก่ในระดับหนึ่งครับบ่มก็สุก หอมอร่อยครับ ฝนมาแล้ว มืดมาเลย อย่าเอาลมมาเลยครับ กลัวมากเลยครับ เอาต้นไม้ใหญ่ออกแล้วด้วยนะครับต้นไม้ใหญ่ นี่ต้นไม้ใหญ่บังลมได้หน่อยนึงก็ออกแล้วครับเพราะว่า ต้นไม้ ไม่เจริญเติบโตครับเจอต้นไม้ใหญ่คุมหมด บังแสง นะฮะ บรรยากาศครับ ลมอย่ามาลมอย่ามา อันนี้รุ่นสองครับรุ่นสองโตเร็วมากครับรุ่นสอง อย่างนี้คงไม่ร่วงนะครับรุ่นสองรุ่นนี้ รุ่นสองนี่ก็รุ่นสองครับ มีเจ้าของแล้วครับ เราปลูกแบบอินทรีย์ครับควบคุมยากครับ สารคู่หนุ่มคู่เหนียวเราก็ไม่ใช้นะครับ มี FC แนะนำมาก็ใช้ได้นะครับ เขาบอกว่า อะไรแคลเซียมโบรอน มันก็ไม่ได้สารพิษอะไร แต่ทีนี้ผมปลูกอย่างนี้มาตลอดนะครับปลูกอย่างนี้มาตลอด ทุเรียนเราอร่อยนะครับอร่อยมากๆ กลิ่นไม่ฉุนกลิ่นไม่แรงครับมีความละเอียด เหมือนครีมเลยครับอร่อย แค่นี้ก็ไม่พอไม่พอ ปีที่แล้วลูกค้าเขาบ่นหลายคนครับว่า หาว่าเราหลอกเขา นะครับว่า จองแล้วไม่ได้ จองที่หลังครับจองที่หลังจะไปได้ได้ไงครับจองแรกๆเขายัง ได้ไม่ครบเลยครับ แล้วเราก็ไม่ได้รับปากว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ นอกจากว่าคน หลุดจองนะครับถึงจะ ได้ตามคิวครับ ตอนนี้รวมทั้งต้นนี้ ก็จะประมาณทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองอยู่ประมาณ30ลูกครับ เจ้าของไว้กินเองลูกกระป๊อดกระแป๊ดนะครับ ดูนี่ที่ลงสื่อไปเมื่อวานนะครับ <laughs> สารัดขั้วอย่างดีเลยนะครับ รัดขั้วอย่างดี เอาไม่อยู่ครับ ลูกใหญ่เขา มันต่างกันหลายวันครับต่างกันเดือนหนึ่งครับเขาก็สลัดทิ้งนะครับถ้ามันไล่เลี่ยกันยังก็โอเคครับ อันนี้ต่างกันเดือนเต็มๆนะครับ รุ่นแรกกับรุ่นสองเนี่ยห่างกัน1 เดือนนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับไอ้ ลาชมพูมันก็เริ่มมาอีกแล้ว มาแล้วก็เลยครับดูใบด้วน ปลายกิ่งก็จะด้วน เนี่ยดูสุสานทุเรียนครับสุสาน สัญญาณเน็ตไม่ดีครับเน็ตไม่ดี เมื่อกี้หมุนติ้วติ้วติ้วเลยครับ ใช้ Wi-Fi มาไม่ถึงครับใช้ Wi-Fi บ้าน ขอบคุณนะครับ ของผมจบแล้วนี่ แสดงว่าร่วงหมดแล้วใช่ไหมครับ ผมจบแล้ว ผมก็ประสบความสำเร็จน้อยครับ อันนี้คือส้มนะครับ ส้มเขียวหวานสายน้ำผึ้งครับ เพิ่งจะมีลูกปีนี้ปีแรกนะครับ เพิ่งเอาไว้ลูกนะ ลูกเล็กนิดเดียวครับ ลูกเล็กมาก ติดลูกเดียว บรรยากาศนะครับ เงาะปีนี้ก็ ติดเยอะดูครับเดี๋ยวจะพาไปดูเงาะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น ไฟโทรศัพท์ก่อนครับ